ถ่ายแล้ว ยาย
อืม เอ้า
ยายสวัสดีครับ
ยาย
โอ้
ยายไม่สบายเลย
ไม่บอกเลย โอ้
เขารู้ว่ายายไม่สบายรีบมาเลยเนี่ย
ลืม โอ้ กำลังฝันว่า
กำลังฝันเลยเนี่ยฝันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ฝันว่า
นอนนี่เลย
ก็จะที่ไหนก็ได้เดี๋ยวไป
นอนนี่เพราะว่า
บอน
เดี๋ยวไปกาแฟกกอกก็ได้ไปพาไปหา
นอนกาแฟกกอกครับยาย
ไอ้ทอมจะไปอะไร
เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไป
เออเรียนก็ไป
เดี๋ยวเข้าไปกินเลี้ยงแล้ว
เหรอ
เอามาก่อน ทำไมอาคาร
สอนแล้วสอน
ยายเพิ่งลงเมื่อกี้
เขาหัวเราะยายทุกวันเลยเชื่อไหมเขาอยากมาดู
เอามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตาถาบอกว่าเจอที่ไหนไม่รู้ใคร
ฮะ
เขาไม่รู้ถึงยังไม่ลงมา
เหรอ
ตาถาบอก
ไม่ไม่ตาถาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่เขาไม่รู้เขาเดินไปนะแต่เขาไม่รู้ว่าใคร
แล้วเขาเห็นเจ้าอยู่บ่
ไม่
เดี๋ยวค่ะ
ไม่
เห็นแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าตอนแรกอะไม่เห็นเขาไม่รู้ว่าใคร
ฮะ
โหยายโอ้โหเท่อะเท่เท่วันเดี๋ยวนี้
มา
นี่เขาขำยายเขาขำยายจะตายแล้ว
ไม่ เรื่องอะไร
เออ
อืม
เรื่องอะไรเรื่องที่ยายตอบ เอฟ ซี อะไรแบบขำจริง
อืม
เดี๋ยวจะไปกาแฟกอกๆเดี๋ยวค่อยไป
อืมอย่าให้ไปอย่าให้ไป
ครับ นี่เขาให้เขาให้ถ่าย
อืม
อ๋อ
เอาไปพูดใส่แล้วเนี่ย
อะไร เอามาเบิ่งดู
อ่าอ่า
มายาจำมึง
อืมอ่ะ
นะ
สวัสดี
อ่าสวัสดีนะ
อ่าสวัสดียายนะ
สวัสดีแล้ว
อ้าวเหรอ
แล้ว
นั่งก่อน
อืมปิดแล้วใช่ไหม
ยังบไดิปิด
ยังใจคลิปเนี่ยนะทำไมมันกี่มันกี่นาทีแล้วไม่เห็นมี
แค่นาทีเดียว
โอ้ยนาทีเดียวเนี่ยยังไม่ถึงเลย
อืมทำยังอ่ะ
อ่า
เนี่ยต้องให้ยายสอนเนี่ย
อืม
สอนสอนไลฟ์สอนไลฟ์สดบ่
สอนตอบ เออเนี่ยยังยัง
ไม่คนติดตามพี่เท่าไหร่
ยังไรไม่ได้
อ๋อ
ยังไรไม่ได้
ยายนี่มาไลฟ์คนเดียวเลยนะ
อืมเห็นนะ
อืม
เออไม่ไม่ได้อันนี้ละ
เขาดูทุกวันแหละโอ้ยขำจะตายละ
สองนาทีแล้วพี่ติ๋ว
เออเออเออได้ได้ได้
มาวันนี้บ่ขับรถมาบ่
อืม
แมน
เออ
มาแต่เช้าเลยอ่ะ
แม่
โอ้ยออกมาตั้งแต่เจ็ดโมง
ฮะ เออดีวันดีค่ะ
อืมครับสวัสดีครับโอ้โห
เอาวางไว้เลยกระโปรงกระเป๋านะพี่ติวก็เอาพัดลมตัวนั้นมาเป่าอีกก็ได้พี่
อืม เห็นไหมบอกให้เอาพัดลมมาให้ยายเขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปิดเลยอันนั่นนะ
ที่ไหนคะ
นั่นพี่ติวเปิดข้างนอกนะ
อ๋อ
ไป